สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผมกันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็คลิปนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็จะออกมา แนวแนะนำแล้วกันนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะในพระที่ หลายๆคนนะครับเขายังไม่รู้จักนะครับผมนะ ก็คือเล่นเป็นคือพื้นที่เขาเล่นนะครับแต่ส่วนกลางยังไม่ค่อย รู้จักกันเท่าไหร่นะครับผมนะก็จะเป็นนะครับนี่ครับ เป็นของดีเมืองล้านนานะครับนี่นะครับ พระผงเกศาครูบาศรีวิชัยนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะดูไข่แห้งๆเก่าๆกันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าประวัติคร่าวๆนะครับแล้วก็มาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ นี่นะครับก็พระรุ่นนี้นะครับเนาะคนพื้นที่เขา ผมถือว่าเขาหวงนะครับเพื่อนพี่ๆนะครับคนล้านนานะครับเขาหวงเขา หาใช้กัน เยอะพอสมควรนะครับผมนะก็จากประวัติของพระรุ่นนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ จากตำนานนะครับที่เล่าขานกันสืบมานะครับถึงการสร้างพระเกศาครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับมวลสารที่สร้างนะ มักจะนำเอาผงเกสรและดอกไม้ต่างๆที่ชาวบ้านนำมากราบไหว้พระในโบสถ์นะครับในพระวิหารรวมถึงตามพระบรมธาตุจากที่ต่างๆนะครับมาผสมกับดอกพิกุลหรือดอกแก้วที่ตากแห้งดีแล้วนะครับ ตลอดทั้งเท่าธูปจากกระถางบูชาพระพุทธนะครับอันหมายถึงพระประธานในพระวิหารนะครับของวัดนะครับ ที่เป็นผู้สร้างพระเกศานั้นๆนะครับผมนะ เมื่อได้มวลสารผงเกศาตลอดจนวัสดุมงคลครบถ้วนนะครับตามความเชื่อของชาวบ้านแล้วนะครับก็จะนำมาบดนะครับให้ละเอียด แล้วนำมาคลุกเคล้ากับยางรักนะครับโดยมีผงใบลานนี่ครับที่เป็นพระธรรมคำสั่งสอนนะครับของพระพุทธองค์นะครับซึ่งคนล้านนาโบราณได้จารึกอักขระไว้นะครับ เมื่อนำส่วนผสมทั้งหมดมาคลุกเคล้ากันเป็น มาคลุกเคล้ากันและปั้นเป็นก้อนดินเหนียวได้ตามประสงค์เจตนาจึงเอามากดนะครับลงบนแม่พิมพ์นะครับเป็นองค์พระเครื่องนะครับ โดยจะนะครับผสมเอาเส้นพระเกศาครูบาเจ้าลงไปก่อนจะกดลงพิมพ์บ้างนะครับ นำเอาเส้นพระเกศาผสมลงในเนื้อบ้างนะครับผมนะ ก็คือบางองค์ก็จะมีเส้นเกศานะครับแล้วบางองค์ก็จะ คือไม่เห็นนะครับเพราะอยู่ข้างในองค์นะครับเนาะ คือบางคนนะครับเพื่อนพี่ๆนะครับเขาถึงกับลงทุนหักพระนะครับเพื่อดูเส้นเกศานะครับผมแต่ผม ไม่แนะนำนะเพื่อนพี่ๆนะครับเสียของนะครับผมนะก็คือ ดูเนื้อหาแล้วก็ดู ความเก่าเอานะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็มานะเพื่อนพี่ๆนะครับเดี๋ยวนะครับก่อนอื่นก็เช่นเคยนะครับผมนะชมพระสองพระกับผมก็ต้องดูข้อมูลหลายๆอย่างนะครับ ไม่ใช่จะพูดไปเรื่อยๆลอยๆนะครับเนาะเราศึกษากันได้นะครับผมนี่นะเดี๋ยว ผมให้ดูพิมพ์ก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็พิมพ์พระประมาณนี้นะครับผมนะ ก็องค์นี้นะครับก็ผ่านงานสามพานนะครับผมนะผ่านงานสามพานมานะครับเขาเอามา ลงโชว์ลงขายนะครับผมนะก็ขออนุญาตยืมภาพนะครับเนาะก็ ดูพิมพ์เสร็จนะครับเนาะแล้วก็นะครับเพื่อนๆพี่ดูเนื้อหานะ ก็พิมพ์อะไรก็ ประมาณนี้นะครับมีหลายพิมพ์นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะพระรุ่นนี้มีหลายพิมพ์นะครับเดี๋ยว ผมจะชี้จุดหนึ่งให้ดูนะครับที่ ผมว่ามันเป็นจุดสำคัญนะครับผมนะก็ เดี๋ยวดีกว่าไหล นะครับ ก็นี่นะเพื่อนๆพี่นะครับก็ดูตรงนี้แล้วกันนะครับตรงจุดที่เป็นพิมพ์ผ้าอะไรเรียบร้อยนะครับก็ดูตรงจุดที่พระบินนะครับนะจุดพระบินนะครับก็จะเห็นเนื้อในนะครับเนาะ เนื้อในมันหลอกเราไม่ได้นะครับเนาะแล้วดูเพื่อนๆพี่ดูนะครับ ปึ๊บปุ๋ยเห็นไหมครับเดี๋ยวนะไม่ค่อยซูมนะครับเดี๋ยว นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับในจุดที่บินนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นออกสีแดงๆนะครับผมนี่นะครับ นะครับก็อย่างเช่นเคยนะครับเนาะก็ดูพิมพ์ดูอะไรแล้วศึกษาไปด้วยกันแล้วก็มาลงกล้องส่องกันนะครับผม นี่นะครับ ก็เพื่อนๆพี่นะครับ ผมจัดถือว่าเป็นของดีราคาถูกอยู่นะครับผมนะ เพื่อนๆพี่ดูไขเอาละกันนะครับผม ไขเห็นไหมครับไขความเก่านะครับผม เนี่ยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เป็นพระผงเกศาของครูบาศรีวิชัยนะครับผม ก็เหมือนชาวบ้านเขาอยากจะแบบ ชาวบ้านไปขอเส้นเกศาท่านนะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็เหมือน ครูบาศรีวิชัยนะครับท่านแบบท่านสายเหมือนสายหลวงปู่มั่นนะเพื่อนๆพี่นะครับ ท่านไม่นิยมให้นะครับ ชาวบ้านนะครับศรัทธา แบบพระเครื่องนะครับผมนะเหมือนกันเพื่อนๆพี่นะครับสาย เหมือนกันนะครับสาย กรรมฐานนะครับเนาะนะครับ ท่านไม่นิยมทางแนวนี้นะครับผม แล้ว ท่านจะเน้นนะครับ พระธรรมคำสอนนะครับ ให้คนยึดนะครับพระธรรมคำสอนเป็นหลักนะครับผม ก็ แต่นะครับแต่ลูกศิษย์ลูกหาก็นะครับเนาะอย่างว่านะครับ คนเราไม่ได้แบบ ปฏิบัติเหมือนกันนะครับผม ไม่ได้มีเวลาปฏิบัติเหมือนกันนะครับก็บางทีจิตใจมันก็ไม่ได้อยู่กับสิ่งนั้นเหมือนกันได้ทุกคนนะครับ ชาวบ้านอย่างเราเราก็ต้องมีพระเครื่องนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับเนาะเขาก็เลยนะครับเขาก็เลยไปขอเกศาครูบาศรีวิชัยนะครับเอ๊ะ เพื่อนพี่ดูตรงจุดนี้นะ ผมไม่รู้ว่ารอยอะไรนะเพื่อนพี่นะครับเนาะเนี่ยนะครับ แต่เหมือนเมื่อกี้ส่องเจอนะครับ ก็เลยหยุดไปแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย ผมไม่รู้ว่ารอยอะไรนะครับผม นะครับ ก็เลยนะครับไปขอ เกศาครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับแล้วก็มา เอา เกสรพระประธานเอามาสร้างพระกันเองนะครับผม สร้างพระเพื่อที่นะครับ เพื่อที่จะเหมือนว่า สิ่งของที่เรารักและเคารพนะครับเราจะได้อยู่กับเรานะครับเหมือนเพื่อนๆพี่นะครับบางคนก็ เอาฟันพ่อนะครับเอาผ้าซิ่นแม่เอาผมพ่อผมแม่นะครับมาเลี่ยมห้อยนะครับ คล้ายๆกันเพื่อนๆพี่นะครับเรารักและศรัทธาในสิ่งนั้นนะครับมันไม่แปลกที่เราจะ เอามาห้อยเอามาบูชานะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะครับ นี่นะครับผมนะก็แนะนำกันไปนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ เห็นกันก็จะได้รู้ที่เล่นจะได้รู้ที่มาจะได้รู้ ประวัติการสร้างแล้วก็ จะเก็บไม่เก็บจะเล่นไม่เล่นก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่นะครับผมบังคับใครไม่ได้นะครับผมนะผมก็ สายกลางๆอย่างนี้แหละครับนะผมไม่แบบซ้ายสุดโต่งขวาสุดโต่งนะครับนะผม มีหน้าที่แค่นำเสนอนะครับก็เป็นคนกลางๆนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ นะครับ แต่พระเขาเก่าจริงนะครับเนาะเก็บก็ไม่เสียหายนะครับเนาะธรรมชาติเขาคือพระแท้นะครับผม ก็นะเพื่อนๆพี่นะครับผมขอนะครับขอพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะก็เช่นเคยนะครับแทรก ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับในสังคมนะครับที่เหมือนเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะ ก็นะครับ ก็เหมือนผมนะครับนะผมสอนแนะนำเพื่อนๆพี่ดูพระนะครับผมก็มีข้อมูลมาอ้างอิงมีพระมาให้ดูนะครับนะก็ เล่นจริงเจ็บจริงนะครับโดนก็โดนจริงนะครับได้ก็ได้จริงก็ไม่ซีเรียสนะเพื่อนๆพี่นะครับนะ มันธรรมดานะครับเนาะได้บ้างโดนบ้างนะครับได้อย่างเดียวใครจะมาเล่นกับเรานะครับมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ แต่เหมือน บางคนนะเพื่อนๆพี่นะครับ พยายามจะแบบว่าดูพระนะครับแบบไม่ให้ดูพิมพ์ดูเนื้อดูความเก่านะครับเขาว่าดูไม่ได้นะครับแต่เขา จะเหมือนเน้นไปที่ว่า เหมือนร่องรอยพระเก๊นะครับร่องรอยพระโรงงานการถอดพิมพ์นะครับเพื่อนๆพี่นะครับเอาพระ แท้มาถอดพิมพ์มันก็จะมีขอบเขิบอะไรอย่างนี้ครับอ้าวแล้วถ้าเจอ พระแก่บล็อกใหม่ล่ะ พระแกะบล็อกใหม่มันจะมีร่องรอยไหมล่ะมันจะ มีขอบเขิบไหมล่ะก็มันแกะบล็อกใหม่นะครับแล้วเครื่องไม้เครื่องมือสมัยนี้มันทันสมัยแค่ไหนใคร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 ก็รู้นะเพื่อนๆพี่นะครับ นะถ้าคุณบอกเล่นพระไม่ดูเนื้อไม่ดูความเก่าไม่ดูพิมพ์ ใช่ไหมครับ เหรียญมีสองด้านนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะครับ เล่นพระนะครับมันดูที่พระ ไม่ใช่จะดูหน้าคนพูดไปพูดมาพูดไปพูดมานะครับมันดูที่พระมันจบที่พระ นะครับ บางทีผมโดนผมถอนงอกมาหลายคนแล้วนะครับแล้วบางทีแบบสวดจังแต่พระในคอนี้แม่งเก๊เต็มคอนะครับนะผมไม่สนใจหรอกนะครับคุณอยู่ในโลกของคุณแต่ คุณดูไม่เป็นนะครับมันมาแสดงอิทธิฤทธิ์มากมายมันก็ ผมดูมันมองว่ามันน่ารำคาญนะมันไม่มีนะครับถ้าคุณอยู่ในจุดของคุณมันไม่มีใครไปยุ่งกับคุณหรอกครับคุณเดินผ่านผมพระคุณเก๊ในคอผมไม่ไปสวดของคุณหรอกครับนะครับแต่ถ้าคุณมายุ่งในสิ่งที่มันแบบ เก๊ๆนะครับนะ ผมท้าล้างตามาหลายคนเลยนะครับเนาะจะเอาประกวดที่ไหนก็ได้นะครับผมนะ สำหรับพระที่ผมมั่นใจนะครับนะ ก็ เล่นพระมันดูที่พระเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ สอนพูดไปนะครับมันจบที่พระนะครับผมนะจะพูดแบบ เป็นเทวดามันก็จบที่พระเพื่อนๆพี่นะครับ เหมือนเล่นบอลนะเหมือนเราเชียร์บอลนะครับแต่ผมสมมุตินะผมแฟนแมนยูเพื่อนๆพี่แฟนลิเวอร์พูลแฟนอาร์เซนอลนะอุ้ยทีมข้าเก่งทีมข้าเก่ง มันจบที่อะไรเพื่อนๆพี่มันจบที่แชมป์นะครับ ใครเป็นแชมป์ก็เก่งจริงเขาก็คนเล่นบอลเขาก็รู้ใช่ไหมครับ มันจบจริงถ้ามันเล่นพระไม่ดูพระพูดไปต่างคำพูดรู้ค่ามันเก่ง เหมือนบอลอ่ะวูแมนยูมันสุดยอดลิเวอร์พูลมันเก่งอาร์เซนอลถ้ามันไม่มีจุด มันไม่ดูที่ผลงานมันดูอะไรอ่ะเพื่อนพี่เล่นพระมันก็ดูที่พระ เหมือนการเมืองอ่ะใช่ไหมครับมันก็จบที่คะแนนเสียงประชาชนเถียงกันไปเถียงกันมานะครับมันก็วุ่นวายกันอยู่ก็อย่างที่เห็น นะครับ มันจบที่พระดีกว่านะครับผมนะ ถ้าคุณแบบ คือมันแบบผมนะเพื่อนพี่นะครับนะ ผมแนะนำการดูพระนะครับหรือว่าสอนการดูพระนะครับผมนะผมจะเน้นเนื้อนะครับ เน้นเนื้อเน้นความเก่าใช่ไหมครับเนาะแต่คนอื่นเขาดูพิมพ์ดูเนื้อดูความเก่าแต่ผมไม่ใช่แบบซ้ายสุดโต่งขวาสุดโต่งนะเพื่อนพี่นะครับผมก็ดูพิมพ์เพื่อนพี่ แต่ผมดูเนื้อดูความเก่าแล้วผมดูพิมพ์คนอื่นเขาดูพิมพ์ดูเนื้อดูความเก่านะครับเนาะ มันก็แค่นี้เองผมไม่ใช่แบบโหแหกกฎอะไรเลยนะครับผมก็ดูตามเขานั่นแหละแต่ผมให้ความสำคัญอะไรมาก่อนเท่านั้นเองเพื่อนพี่นะครับเหมือนผม มาจากเครื่องรางนะครับนะเพราะเครื่องรางก็ต้องดูความเก่าดูศิลปะใช่ไหมครับแล้วผมมาดูพระมันก็แค่นั้นเองผมก็ติดดูความเก่ามาก่อนนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ พระเก่าๆเก็บไม่รู้ที่ผมก็เก็บผมยินดีที่จะเก็บเพราะผมรู้ว่ามันเก่าแท้แต่ผมไม่รู้ที่ก็หลายองค์เพื่อนพี่นะครับที่ผมหาข้อมูลที่จะมาเล่ามาส่งกับเพื่อนพี่อยู่นะครับผมนะ แต่มาแบบซ้ายสุดโต่งขวาสุดโต่งไม่ดูเนื้อไม่ดูพิมพ์ดูความเก่ามาดูการ ร่องรอยการถอดพิมพ์พระเก๊นะครับเนาะ แล้วถ้ามันแกะบล็อกใหม่ล่ะนะครับมันแกะเมื่อวานมันไม่มีขอบมันก็แท้ดิถ้าคุณไม่ดูความเก่า นะครับ พระแกะบล็อกใหม่เป็นไม่พี่นะครับเนาะแต่ถ้าความเก่ามันถึงยุคมันก็เป็นไปได้ว่าเป็นการ สร้างโดยแบบว่า คนอื่นอ่ะที่แบบ มาถวายนะครับเพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันอยู่ในยุคนั้นนะครับผม นะครับ เนี่ยมันถึงบ่งบอกว่าพระเก่ามันก็ยังเก่าถึงยุคนะครับไม่ดูความเก่าทำเมื่อวานมันก็แท้ดิ ใช่ไหมครับเพราะมันไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์ เพราะมันแกะบล็อกใหม่และเครื่องไม้เครื่องมือสมัยใหม่มันก็รู้ๆกันอยู่ นะครับ ก็อยากจะบอกนะเพื่อนพี่นะครับเนาะสายกลางเพื่อนพี่นะครับ สิ่งที่คนโบราณเขาเล่นมามันดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ เราก็ดูแต่เราจะเลือกดูอะไรก่อนเท่านั้นเองนะครับผมพิมพ์เนื้อความเก่าผมก็ความเก่าเนื้อพิมพ์มันก็แค่นั้นแต่มันไม่ได้แบบโอ้โหมันจะพลิกกระดานอะไรมากมายนะเพื่อนพี่นะครับ ก็สมัยก่อนนะเพื่อนพี่นะครับก็เขาเล่นกันมาได้ยังไงถ้ามันไม่ดีอ่ะถูกไหม เขาเล่นมาตั้งแต่ยุค 2000 ก่อน 2500 อ่ะเพื่อนพี่นะครับเนาะ เขาเล่นกันมาได้ยังไงนะครับมันก็แค่นั้นเองนะเพื่อนพี่นะครับอันนี้ก็ แนะนำบอกกล่าวกันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะผมก็อย่างนี้แหละ ผมพูดตรงๆนะครับแต่ผม ไม่ได้มีอคติอะไรกับใครนะครับผมแค่แบบว่า มันอยู่ แบบอยากให้เดินสายกลางกันนะครับผมนะ ก็โอเคครับนะเพื่อนพี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะช่วยกดติดตามช่องผมก็ด้วยนะครับนะผมจะได้รู้ว่า คลิปนี้เพื่อนๆพี่นะครับ ชอบไหมนะครับเนาะ อะไรยังไงนะครับก็เม้นกันได้นะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์อะไรเม้นกันได้นะเพื่อนพี่ๆแนะนำกันได้นะครับผมนะ ก็โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ